สวัสดีครับ ผมกิตพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ได้รับ พัสดุ 2 ชุด 2 กล่องนะครับ จาก 2 ที่มีหลายๆคนนะครับ อยากให้ผมปลูก พวกโซโค ไม้ชวนชมประเภทโซโคหรืออราบิคั่มให้ชมกัน ก็เลยพยายามไปอุดหนุนนะครับใน Facebook ใครมีอราบิคั่มหรือโซโคเนี่ยนะครับ สวยๆ ต้นไม่ต้องใหญ่เอามาปั้นกัน ผมเลยอุดหนุนแล้วก็ลองเอามา ปลูกลงกระถางให้ชมกันครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ทราบแล้วรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ผ่านไปสำหรับมือใหม่อยากจะชมผมจะแนะนำ เดี๋ยวเรามาลื้อกันดูนะครับ ซื้อของออนไลน์มาแล้วเนี่ยนะครับ จากใน Facebook หรือใน LINE อะไรก็แล้วแต่ แกะออกมาแล้วเราก็ต้องผึ่งนะครับ ค่อยๆแกะค่อยๆรื้อ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ นอกจากผมจะพูดถึงชวนชมพวกอราบิคั่มพวกโซโคทารานัมแล้วเนี่ยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าชวนชมเนี่ยก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับ เพราะเป็นไม้อวบน้ำเราสามารถจะเลี้ยงให้สวยในสวนบนโต๊ะอาหารหรือในบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ต้นชวนชมที่ขายใน Facebook เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นไม้เพาะเมล็ดครับ จะมีรากแก้วนะครับ มีรากรอบๆ แล้วก็จะมีรากแก้วตรงกลางเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเลี้ยงให้สวยงามเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีรากแก้วครับ ผมจะตัดออกแบบนี้เลยนะครับ ใช้มีดคมๆสะอาดๆนะครับ ตัดออก และครั้งนี้ผมจะใช้ยาทาแผล ใช้ปูนซีเมนต์นะครับ ผมมีปูนซีเมนต์อยู่พอดี ก็ใช้ปูนซีเมนต์ละลายน้ำทาครับ ถ้าคนสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้ปูนซีเมนต์นะ ผมพูดซ้ำอีกทีหนึ่งครับว่าสำหรับผมแล้วยาทาแผลต้นไม้ ใช้ปูนอะไรก็ได้ครับ ที่บ้านท่านมีแทนปูนแดง ถ้าจะใช้ปูนขาว ปูนซีเมนต์ขาว ยาทา ยาเขาเรียกอะไรครับ ปูนยาล่องนะครับ ก็ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูนะครับสำหรับคนที่จะอยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องปูนแดงครับ นี่นะครับผมตัดออกทุกๆต้นเพราะว่ามันเป็นไม้เพาะเมล็ดแล้วก็มีรากแก้วรากแก้วเนี่ยจะอยู่ในดินชวนชมพวกโซโคทารานัมเนี่ยเราจะโชว์โขดหมายถึงว่าโชว์ความป้อมของเขาความอ้วนนะครับแล้วก็เตี้ยแล้วก็ความเป็นพุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ยกโขดแล้วครับมันไม่สวย แต่ถ้าใครจะเลี้ยงเป็นไม้ทรงสูงนะครับก็ต้องตัดรากฝอยรอบๆออกให้หมดแล้วก็ใช้รากแก้วที่เหลืออยู่เนี่ยอันเดียวเป็นแนวดิ่งนะครับเลี้ยงให้ยาวขึ้นไปเรื่อยๆครับก็จะกลายเป็นลำต้นเทียมขึ้นไปสูงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ เมื่อตัดแล้วนะครับผมจะเอาไปวางไว้ใต้ชายคานะครับให้โดนแดดเช้านิดหน่อยหรือไม่ต้องโดนเลยก็ได้แต่ไม่ให้โดนความชื้นนะครับผ่านไป7วันแผลจะแห้งแบบนี้นะครับชวนชมเมื่อแผลแห้งสังเกตง่ายๆนะครับเนื้อแผลจะแห้งและขอบรอบๆนอกเนี่ยจะบุ๋มเข้าข้างในครับจะเว้าเข้าข้างในแปลว่าแห้งแล้วแห้งสนิทดี ถ้าเห็นแผลแบบนี้ก็ชื่นใจครับแล้วเราก็ไปปลูกกันได้เลยครับ เหมือนทุกๆครั้งครับวัสดุปลูกของผมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่น้อยไม้ฟอกอากาศหรือชวนชมต่างๆเนี่ยผมจะใช้มะพร้าวสับใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ ดินผสมทราย ประกอบไปด้านข้างถ้าท่านมีปุ๋ยละลายช้าออสโมโคท่านใส่ตอนนี้ได้ครับส่วนปุ๋ยอื่นๆเนี่ยอย่าเพิ่งใส่จนกว่าใบจะแตกออกมานะครับ การใส่ปุ๋ยก็สามารถจะรับชมได้ในคลิปที่เกี่ยวกับการผสมดินการใส่ปุ๋ยนะครับเป็นพ่อบ้านสนทนาอันนั้นผมจะพูดถึงการใส่ปุ๋ยชวนชมค่อนข้างละเอียดครับถ้าชมแล้วเข้าใจหลักการนี้สามารถใช้กับต้นไม้ได้ทุกๆรูปแบบครับ เมื่อใส่ดินปลูกไปข้างบนแล้วเนี่ยนะครับเราก็รดน้ำ เห็นไหมครับวัสดุปลูกที่ผม แนะนำก็คือวัสดุปลูกที่โปร่งนะครับอะไรก็ได้ท่านจะมีมะพร้าวสับท่านจะมีแกลบนะครับท่านจะมีขุยมะพร้าวหรือท่านจะมีถ่าน หรือบางคนก็ใช้ใบก้ามปูแห้งนะครับใส่ได้หมดครับแล้วก็รดน้ำให้ดินลงไปด้านล่างไปเกาะกับรากเราไม่นานครับต้นไม้เราก็จะปู กลับขึ้นมาสวยเหมือนเดิมครับรากรอบๆนี่เราก็ดึงออกไปนะครับให้แผ่ไปด้านข้างจะได้เป็นรากตะขาบที่สวยงามครับ หากท่านชื่นชอบการปลูกต้นไม้ รักดอกไม้ รักบ้าน และการตกแต่งสวน ชอบที่จะปรับแต่งหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยตนเอง หรือแม้แต่การทำอาหารและการท่องเที่ยว ผมมีเรื่องราวต่างๆที่เข้าใจได้ง่ายๆในแบบของผม และสามารถทำได้ทุกๆคน ให้ท่านได้เลือกชมที่ช่องพ่อบ้าน DIY by Kij ครับ ขอให้พิมพ์ DIY by Kij ตามนี้นะครับ DIY by Kij จะเว้นวรรคหรือติดกันก็ได้ใน Google ครับ หรือ ตามนี้ครับ E3 for home Hashtag ก่อนนะครับ Hashtag E3 for home หรือ E3 for home จะพิมพ์ติดกันหรือเว้นวรรคก็ได้ครับ search ใน Google ท่านจะได้พบกับช่อง DIY by Kij และผลงานอีกมากมายที่ผ่านมาครับ อ๋อ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 5 ต้น 45 วันผ่านไปครับประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มมีใบใหม่แตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทุกๆต้นจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นไม้นั้นๆนะครับผมให้ชมว่าการตัดรากแก้ว ออกนะครับการปลูก มันสามารถจะทำให้ต้นไม้เนี่ยอยู่ได้แล้วก็สวยงามเราสามารถจะเอาไปตกแต่งบ้านได้เลยครับ ทีนี้เราก็สามารถจะเลี้ยงเป็นพุ่มได้ใบยิ่งมากก็ยิ่งสวยนะครับแต่เราอย่าไปเลี้ยงในร่มเพราะไม้พวกนี้ถ้าอยู่ร่มกิ่งก็จะยืดจะเสียทรงครับก็จะกลายเป็นไม้กิ่งยืดยาวเป็นปลาหมึกไป เราควรจะเลี้ยงไม้แบบนี้นะครับคือผมจะเลี้ยงให้แคระอันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะจินตนาการยังไงผมจะเลี้ยงไม้ให้แคระให้อ้วนให้เตี้ยนะครับแล้วก็มีกิ่งสั้น ใบรอบๆ ถ้ามีใบรอบๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกดอกอีกทีหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่เตี้ยแคระ อ้วนนะครับ กิ่งรอบสั้นแล้วก็มีดอกให้เราชม วันนั้นคือสมบูรณ์ที่สุดครับแล้วถ้าผมทำได้เรียบร้อยผมจะเอามาโชว์ในคลิปต่อๆไปนะครับ เรียบร้อยนะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างสำหรับคำถามที่อยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับซื้อไม้ออนไลน์ครับแล้วก็ไม้เกี่ยวกับชวนชมโซโคทารานัม ชวนชมไม้ฟอกอากาศขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ